ปรับเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ แล้วกด zero ค้างไว้ เป็น 02 นะครับ
ส่วนสอง อ่า
แล้วก็ตั้งน้ำหนัก 2 กิโล โอเค
กดแท
เรียก 2 กิโล วาง 2 กิโลนะครับ แล้วก็เอาออก แล้วก็ปิดเครื่องเปิดใหม่ป่ะ หรือออกก่อน
นะครับลองดูก่อน
โอเค
เนี่ย
ออกไปเลยก็ได้ โอเค เปิดเครื่องมานะครับ แล้วก็เทสน้ำหนักนะครับ โอเค ตรง อันนี้ก็รับน้ำหนัก calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ cal